ไปครับ
ยุวชน 8 ปีหญิงครับ
ใช่ครับนี่โอ้โหเป็นไงครับโฉมหน้านักแข่งของเรา
เต็ม gate สตาร์ทเลยนะครับ ทั้งหมด 7 หมายเลข
หมายเลขแรกครับหมายเลข 1014 ครับ
1014 ณัฐมนต์อินเทพครับ จากปั๊มแทร็กสระแก้ว
หมายเลขถัดไปครับหมายเลข 1012 ครับ
1012 ธฤตมนทองหนูนะครับ จากสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ
และ 1013 ครับ
1013 กฎจพันธ์มาแสงครับจากเอสฟินิต
1010 ครับ
1010 พิชยธิดาปทุมเพชรจากเอสฟินิตครับ
และ 1004 ครับ
1004 ธนัญญาลวดสุโขนะครับ สมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ
101
018 พรปวี สุขวิทูลโชคครับ BMX พระนครศรีอยุธยา
1025 ครับ
พิจนาราล้วนงามนะครับ จากศรีสัชนาลัยซิ่งทีม 7 หมายเลขครับ บน grid สตาร์ท ปล่อยลงมาแล้วนะครับ โอ้โห7 คนนะครับ หน้ากระดานเรียงลงมาเลย
ตอนนี้ใครจะเป็นใครตอนนี้เห็นแวบๆครับเสื้อสี แดงๆนั้นมาจากสระแก้ว เข้าโค้งที่หนึ่ง ไม่มีปัญหาอะไรครับอย่างสวยงามครับเข้าโค้งที่หนึ่งที่หนึ่งนั้นยังไงครับหมวกชมพู
หมวกชมพูนะครับหมวกชมพูจับตาดูให้ดีนะครับ บูมาก
จากทีมสมุทรปราการครับโอ้โหปั่นรอบขามาเกือบ200เลยซอยยิกเลยครับตอนนี้ที่หนึ่งนั้นก็ซอยเหมือนกันครับ เข้าสู่ช่วงระนาดสุดท้ายอย่าแผ่วอย่ายุบอย่ายุบอย่าแผ่วโอ้โหเข้าสู่ช่วงระนาดครับจากปั๊มแท็กนั้นเรื่องระนาดไม่ต้องเป็นห่วงครับ ชั้นเชิงของการปั๊มนี่
ๆโอ้โห
ปั๊มแท็กอะไรเนี่ยประเทศนี่
1014นำ
ลำดับต้นๆของประเทศครับและก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับ1014ครับ
ธนัญญารอดสุโขนะครับ ตามด้วยณัฐมนต์อินเทพ
จะสังเกตได้ว่านะครับ